พร้อม 1 2 3 3เชื่อโคตรเหม็นเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel JOHN SICKครับผมอัด JOHN SICK เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้กูจะหมดแรงแล้วนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มายิงขาหมูด้วยขนาด.44 magnum นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งจากกระสุนแม่งเหลือแค่นัดเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอา9 มมมายิงเทียบให้ดูเพื่อความสนุกและความเพลิดเพลินเพิ่มเติมนะครับไปเลยเฮียอิโชมาอ่ะไม่ต้องพูดจาอะไรมากนะครับถ่ายกันมาทั้งวันแล้วโคตรเหนื่อย 44 magnum smith and wesson นะครับกับขาหมู จะเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน อึ๊บ โอเคนะครับมี GoPro ของผมอยู่ด้วยนะครับพร้อม ปืนแม่งก็แรงเหลือเกินโอเค พร้อม 1 2 3 3โอเคไปดูแผลกันครับ อ่ะ เข้าตรงนี้ นะครับ แผลโอ้โหแม่งชื่อจะอ้วกนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ44 magnum หน้าตัดมันจะใหญ่นิดนึงนะครับมันจะค่อนข้างใหญ่นะครับออกข้างหลังนะครับมาดูรูข้างหลัง บีบให้ดูก็ได้นี่ ออกกลมสวยเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาผ่าพิสูจน์กันนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะยิงด้วย9 มม FMJ นะครับจะยิงกลุ่มบริเวณด้านบนนะครับแล้วเดี๋ยวมาผ่าพิสูจน์เทียบกันนะครับว่าเป็นไงไปชม โอเคครับต่อไปจะเป็นขนาด9 มม FMJ นะครับก๊อก17 Gen 5 นะครับ MSFS แสงจะหมดละรีบถ่ายโอเคพร้อม5นัดนะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 หมดมา เข้าหมดไหม1 2 3 4 5อยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับเดี๋ยวเราจะไปผ่าพิสูจน์กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแม่งโคตรเหม็นเลยทำใจโคตรยากป่ะ ไปดูผลงานกัน มาครับเรามาชันสูตรพลิกศพกันนะครับอ่ะเข้ามาดูบาดแผลก่อนอันดับแรก อันนี้เนี่ยคือ 44 magnum เห็นไหมครับดูข้อแตกต่างระหว่าง 44 กับ 9 มม. จะอ้วกอีกแล้วครับท่านนะฮะเนี่ยดูรูเข้าเห็นไหมครับเนี่ย กระดูก ผ่านแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูนะครับเริ่มจาก 44 magnum ก่อน อันนี้จะเป็น 9 นะ เนี่ยดูโพรงเห็นไหมโพรงบาดแผลนะครับ เนี่ย โพรงบาดแผลของ 44 magnum นะครับเจาะผ่านเนี่ยกระดูก เห็นกระดูกไหมครับ ตากล้องเห็นไหม
เห็นครับ
เห็นไหมเห็นไหม ผ่าให้ดูนี่ไงชัดๆนี่จะเป็นโพรงบาดแผลของ
อ่าฮะ
44 magnum นะครับดูของ 9 มม บ้าง นะครับ ของ 9 มม นะครับนี่จะเป็นเศษกระดูกที่มันแตกนะครับ เศษกระดูกที่มันแตก กรีดเข้าไป นี่ จะเป็นโพรงบาดแผล นี่ของ 9 มม เห็นไหมจะเป็นรูๆเจาะกระดูกที่มันแตกเนี่ย กระดูกมันจะแตกเลยนะครับ แต่พอมาเป็นโพรงของ 45 เนี่ย เอ้ย 44 magnum เนี่ยนะครับเจาะผ่านคือกระจายเลยนะครับช่วงเนี้ยเนี่ยกระดูกเนี่ยแตกหมดเลย นะครับพอเป็น 44 magnum เนี่ยดูตรงนี้ 44 magnum จะเห็นชัดนี่ นะครับ 44 magnum จะเห็นชัดมากครับ เรียกได้ว่า อำนาจหยุดยั้งเนี่ยสูงมากๆนะครับสำหรับ 44 magnum มาดูโพรงด้านหลังบ้างดีกว่า ดูโพรงด้านหลังนะครับ นี่อันนี้ของ 9กรีดดูนะครับ อึ๊บ นี่นะครับจะเป็นโพรงบาดแผลของขนาด 9 มม นะครับนี่ ดูอยู่นี่นะครับเศษกระดูกที่มันแตกออกมาเห็นไหมเนี่ย จะวิ่งพุ่งทะลุออกไปเลยนะครับ นี่คือโพรงบาดแผลของขนาด 9 มม นะฮะ 44 นะครับ ดู 44 ดู 44 ทะลุผ่านไปแล้วนะครับนี่รูเบลเลอร์เลยนี่ ตรงนี้นะครับรูเบลเลอร์เลย นี่ ดูตรงนี้รูเบลเลอร์เลย ตรงนี้ เห็นปะวะ
เดี๋ยวต้องแหวก
ไม่อยากแหวกอ่ะ
ต้องแหวกอ่ะ
เนี่ยรูเบลเลอร์เลย
อ่าฮะ อ๋อ
คนละเรื่องกันเลยนะครับ อ่ะก็ ปิดคลิปเลยดีกว่านะครับแสงจะหมดแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับ channel ของผมนะครับ johnsick แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า แล้วก็ใหม่สัปดาห์หน้าแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาเอาไปทอดขาหมูเยอรมัน
ทิ้งสัตว์